ค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชม อ่าลายเซ็นของปู่ตามที่อ่าขอมานะคะ ก็ได้มาแล้วนะคะยายวาจะช้ามากเลยนะคะ ก็แบบว่าได้มาแล้วขอให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะคะ เผื่อจะมีโชคมีลาภนะคะ ดูเลยนะคะท่านผู้ชม ใครที่เข้ามาชมช่องเจ้วา channel นะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะคะ ให้มองเห็นเป็นโชคเป็นลาภนะคะ คือปู่ก็ให้มาแล้วค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะ ผู้ใดมองเห็นก็สิเป็นโชคเป็นลาภเด้อค่ะ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อค่ะ ปู่ก็ให้มาแล้วนะคะ อันนี้คืออาสำนักสงฆ์อำไพวันนะคะ หรือลายเซ็นของปู่เบิ้มนะคะ คือลายเซ็นสำนักสงฆ์อำไพวันนะคะ พี่น้องเบิ่งเอานะคะ ตามคำขอนะคะยายว่าได้มาแค่นี้นะคะ
เดี๋ยว
ค่ะ
กินข้าวนะ
เบิ่งเอาเลยค่ะ ผู้ใดมีโชคมีลาภอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจวาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ